สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวสวยๆอีกคันนะครับ นี่ใครใช้เชฟอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Chevrolet Cruze นะครับ ปี2010 ประมาณ 2012 13 14 โดยประมาณนะครับก็โฉมนี้ออกมาประมาณที่ผมว่าเนี่ยนะเสร็จแล้วก็เข้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวม แต่งานตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ ไม่ใช่ยึดติดนะครับ สวมเบาะเดิมยังอยู่อย่างเดิม สวมทับลงไป สวมแล้วเป็นอย่างนี้ เพราะเราตัดใหม่ตามทรงรุ่นนะครับ คันนี้ใช้สีน้ำตาล เย็บด้วยด้ายสีครีม สีครีมนี่ก็จะออกเทาๆนะครับ นี่สวมสีน้ำตาลเป็นหนังเกรด A ตัวหนานะครับนี่ข้างหน้า แล้วก็มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานี่นะฮะ หนังลามิเนตนะฮะหน้าสัมผัสนี่มีทั้งหมด เป็นทั้งหมด3ชั้นนะฮะดูด้านหลังนะครับ นี่คือ หุ้มเบาะแบบสวมนะครับ เท้าแขนกลางก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เราทำมาอย่างนี้เห็นไหมฮะแล้วก็นี่ก็เจาะนะครับแล้วก็ยัดลงไป ตรงนี้เนี่ยฮะมันถอดได้นะครับเนี่ยเราทำแบบถอดได้เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นตีนตุ๊กแกเกาะตรงนี้ก็พับปิดลงไปอย่างนี้ เบาะก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยพับออกมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะข้างหลังเราก็ปิดเต็มไปโน่นเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ ปิดเต็มไปถึงข้างหลังเลยอย่างนี้นะนี่ ก็สามารถใช้งานได้อย่างเดิมนะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่นี่นะฮะก็คือสามารถที่จะ เข้ามาเลือกสีรอรับกันได้เลย เราเป็นโรงงานผลิตโดยตรงนะครับหนังเนี่ยเป็นหนังลามิเนตนะครับลามิเนต เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับลามิเนตคือยังไง คือด้านหน้าสัมผัสเนี่ยเราจะใส่หนังลามิเนตหมดเลย หนังลามิเนตแบบนี้ครับ นี่คือหนังหนา1มิลเต็มประกบฟองน้ำ5มิลลามิเนตด้วยผ้า T-cord อันนี้คือสีน้ำตาลนะครับคันนี้ตัวอย่างที่ลูกค้าใส่ไปคือคันนี้ หนา1มิลนะฮะนี่ตัวนี้ครับปลายเล็บผมนี่ฟองน้ำเกรด A 5มิลแล้วก็จะมีผ้า T-cord ผ้า T-cord ตัวนี้รับแรงซับนะครับรับแรงซับก็คือทำหน้าที่ก็คือกันสลิปปีแตกนะเห็นไหมฮะหลังจากลามิเนตคือการรีดไปด้วยความร้อนลงไปแล้วเนี่ยนะฮะ ประกบกันเป็นทั้งหมด3ชั้นเหนียวทนนี่ผมขูดให้ดูเลยมาฮะจะไม่ยุ่ยง่ายเหมือนทั่วๆไปเห็นไหมครับนี่นะฮะใช้กันได้หลายปีเลยนะครับนี่คือหนังลามิเนตเห็นไหมฮะ ครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีรอรับกันได้เลยนะครับหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยไม่ก็ต้องรอนานนะครับ ร้านอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9เราตัดเย็บกันอยู่ที่นี่นะครับนี่ ที่จอดรถสะดวกสบายลานจอดรถของเราเองนะครับ แล้วก็มีห้องรับรองลูกค้านะครับสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็แค่1ชั่วโมงนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ0917099960 0917099960 นะครับ แล้วก็เราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะฮะมี ไลน์แอดนะครับ มีแอดนำหน้า CAR99 นะครับ แอดนำหน้า CAR99 นะครับ ทางร้านเราก็ เย็บเบาะเย็บพื้นอะไรนี่เราจัดการเสร็จนะผิดอยู่ที่ ลาดพร้าวเรานี่เองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ